คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับเรายังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลคุ้มครองโลกใบนี้นะครับก็ในเดือนมิถุนายนนะครับอย่างที่กล่าวไว้ว่ามีวันสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโลก คราวนี้มาดูประวัติเรื่องราวความเป็นมานะครับ วันคุ้มครองโลกหรือว่า Earth Day นะครับจริงๆแล้วก็ถูกกำหนดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปีนะครับซึ่งจุดประสงค์ก็คือเพื่อระลึกถึง จุดกำเนิดของการเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม ในยุคสมัยใหม่นะครับซึ่งความจริงการเคลื่อนไหวเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เริ่มตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับจุดประสงค์ของคนที่รณรงค์เรื่องนี้เพื่อสร้างความตระหนักในการตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนนะครับดำเนินการอนุรักษ์ปรับปรุงแล้วก็ฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของเรานั่นแสดงว่าสภาพแวดล้อมกำลังย่ำแย่นะครับผู้คนก็เลยทนไม่ไหวลุกขึ้นมารณรงค์สำหรับวันคุ้มครองโลกนะครับที่เรารู้จักกันดีนั้นก็เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ มาดูเหตุผลว่าทำไมเราต้องคุ้มครองโลกใบนี้หรือทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มีสีเขียวนะครับเหตุผลของการจัดวันคุ้มครองโลกนะครับก็มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตระหนัก ในการมองเห็นประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมทั่วโลกนะครับคุณฟังและเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนและก็หน่วยงานได้ดำเนินการเพื่ออนุรักษ์ปรับปรุงอาจจะฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่จำเป็นเพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตรวมทั้งช่วยสร้างจิตสำนึกในการรักษาโลกเอาไว้ทั้งในระดับบุคคลชุมชนแล้วก็ประเทศชาตินะครับคุณผู้ฟังสำหรับหัวใจสำคัญของการก่อตั้งวันคุ้มครองโลกนะครับก็คือการระดมพลังประชาชนแล้วก็เพื่อช่วยสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึง บุคคลที่มีผลหรือ บุคคลที่สามารถสร้างแรงกดดันเพื่อเปลี่ยนแปลงนโยบายระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะครับ ส่วนประวัติวันคุ้มครองโลกที่เราทราบกันดีว่าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปีนั้นน่ะ มีต้นกำเนิดในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็กลายเป็นวันสำคัญที่ได้รับการยอมรับในหลากหลายประเทศทั่วทุกทวีปแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับปัจจุบันเขาบอกว่าผู้คนมากกว่าพันล้านคนมากกว่าหนึ่งร้อย เก้าสิบ ประเทศเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันคุ้มครองโลกนะครับ คุณผู้ฟังครับในปีคศหนึ่งเก้าหกเก้า จุดกำเนิดของวันคุ้มครองโลกนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียได้ประสบภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ เช่นการรั่วไหลของน้ำมันในซันตาบาบาร่าทำให้น้ำมัน สาม ล้านแกลลอนเนี่ยรั่วไหลลงสู่ทะเลตามแนวชายฝั่งที่แคลิฟอร์เนีย คราบน้ำมันเนี่ยกระจายไปไกลถึง สามสิบห้า ไมล์ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคุณเกลอดเนลสันสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐเนี่ยซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้ง Earth Day เนี่ยเขาได้มองเห็นนะครับแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ จึงได้ตัดสินใจผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในขณะนั้นนะครับ เนลสันก็ยังถือเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากนักเคลื่อนไหวที่ชื่อคุณเดนิสเฮย์เพื่อจัดการ ประท้วงเรียกร้องทั่วประเทศ แล้วก็เลือกเอาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เป็นวันจัดงาน วันรักโลกนะครับ คุณผู้ฟังครับ โรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยประมาณ สองพัน แห่งทั่วสหรัฐเนี่ยเข้าร่วมการเรียกร้องนะครับ ในการที่จะให้ผู้คนหันมาดูแลเรื่องราวเหล่านี้ โดยผู้คนเหล่านั้นก็มีทั้งการเดินขบวนอย่างสันติ และผู้ที่เข้าร่วมขบวนส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มสาวนักศึกษานะครับ การจัดรณรงค์เชิงประท้วงเนี่ยจัดขึ้นแล้วก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างมาก จนทำให้วุฒิสมาชิกเนลสันตัดสินใจจัดตั้งทีม แล้วก็มีการดำเนินการเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมต่อไป คราวนี้มาดูต่อนะครับ ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ วันคุ้มครองโลกได้มีการจัดงานทั่วโลก แล้วก็มีผู้คนเข้าร่วมมากกว่า สองร้อย ล้านคนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศ ส่งผลให้ประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมได้รับความสนใจในระดับเวทีโลก คุณผู้ฟังครับวันคุ้มครองโลกเนี่ย Earth Day ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยกระตุ้นให้ผู้คนหันมาสนใจการรีไซเคิล แล้วก็ช่วยปูทางไปสู่การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนานะครับ ดังนั้นก็มีการประชุมแล้วก็มีการตกลงระดับ Earth Summit นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ณ กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับ จากความสำเร็จที่ก่อตั้งวันคุ้มครองโลก ส่งผลให้วุฒิสมาชิกเนลสันได้รับรางวัล Presidential Medal of Freedom จากประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดสำหรับประชาชนทั่วไป ในฐานะผู้ก่อตั้งวันคุ้มครองโลกหรือ Earth Day นะครับ นี่คือความเป็นมาคร่าวๆ ผมเองจำได้ว่าย้อนกลับไปประมาณสัก สามสิบ กว่าปี เมื่อเราได้ยินองค์กรต่างๆในประเทศไทย ค่ายเพลงหรือว่า หน่วยงานเอกชนห้างร้านต่างๆ ก็พูดถึง Earth Day นะครับ และก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ หลักสูตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็มีวิชา Green University นะครับ เป็นวิชามหาวิทยาลัยสีเขียว เพื่อสร้างจิตสำนึกร่วมกันรณรงค์แล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาคนรุ่นใหม่นั้นได้มีจิตสำนึกในการรู้ปัญหารู้เท่าทันปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วหาทางแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งในอนาคตนะครับ เขาจะเป็นบัณฑิตเป็นคนที่ออกไปทำงาน และเป็นผู้คนที่กระจายอยู่ตามหน่วยงานต่างๆ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ถ้าหน่วยงานต่างๆได้สร้างและก็ปลูกจิตสำนึกรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้โลกใบนี้ปราศจากมลพิษ โลกใบนี้น่าอยู่เต็มไปด้วยต้นไม้อากาศดี น้ำใสบริสุทธิ์ ก็จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชากรนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษและสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ในเว็บไซต์นี้รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไว้ อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ เรายังอยู่เรื่องราวของสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้เราจะพูดถึง วันคุ้มครองสิ่งแวดล้อมโลกในประเทศไทย สำหรับประเทศไทยนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเช่นกัน โดยรณรงค์แล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ สำหรับการรณรงค์วันคุ้มครองโลก ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็มีโรงเรียนสอนภาษาสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็ถือเป็นจุดกำเนิดที่สำคัญสำหรับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทย ก็เป็นผลมาจากการเสียชีวิตของคุณสืบนาคเสถียรนะครับ ซึ่งคุณสืบก็เป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง แล้วก็เป็นนักวิชาการนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คณะอาจารย์และนักศึกษาจาก สิบหก สถาบันก็ได้ร่วมกันจัดงานวันคุ้มครองโลกขึ้น จากนั้นเป็นต้นมาก็มีการรณรงค์อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้คนและก็หน่วยงานต่างๆได้ตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงผลกระทบอันร้ายแรงจากการกระทำด้วยน้ำมือของมนุษย์ ซึ่งทำลายสิ่งแวดล้อม อาจจะเป็นเพราะว่าความเจริญในยุคปัจจุบัน การที่ต้องใช้พลังงานและใช้ทรัพยากร ต่างๆมากขึ้นนะครับ สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจในวันคุ้มครองโลกนะครับ อาจจะหน่วยงานสถานศึกษาคนในชุมชนนะครับ ร่วมเดินรณรงค์เพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็เน้นย้ำถึงเป้าหมายสำคัญในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่เพื่อลูกหลานตลอดไป หรือการจัดประชุมสัมมนาเพื่อสร้างความตระหนัก กลัวพิษภัยของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับ พร้อมทั้งกำหนดวัตถุประสงค์วันคุ้มครองโลก แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม อาจจะมีการจัดคอนเสิร์ตการแสดง งานบันเทิงนิทรรศการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยกระตุ้นและสร้างความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมกับผู้คนทุกเพศทุกวัยในสังคมนะครับ ข้อต่อไปคือจัดงานเพื่อระดมทุนให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม รวมทั้งช่วยการรักษาความสะอาด ปลูกต้นไม้ รักษาบริเวณต่างๆ ลดมลพิษควันพิษ รวมทั้งดูแลธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ ซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ มีวันสำคัญแล้วก็ทำให้คนนึกถึงความจริงแล้วการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องสร้างการตระหนักรู้และสร้างจิตสำนึกในการที่จะปลูกฝังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทิ้งขยะการแยกทิ้งขยะให้ถูกที่ การปลูกต้นไม้ การรู้ถึงพิษภัยของการเผาขยะหรือการเผาป่าหรือแม้กระทั่ง การกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้องด้วยการเผานะครับ รวมถึงสร้างจิตสำนึกในการที่ไม่ทิ้งสิ่งสกปรกหรือท่อน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อมนุษย์คนใดคนหนึ่งลงมือทำย่อมส่งผลกระทบต่อส่วนรวมนะครับ ในส่วนของ Global Goal ในระดับโลกนะครับ เขาก็บอกไว้อย่างน่าสนใจเหมือนกัน อันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจบอกว่าลดการบริโภคเนื้อสัตว์ เนื่องจากอุตสาหกรรมการผลิตและการจัดจำหน่ายเนื้อสัตว์เนี่ย ได้ปล่อยก๊าซที่ก่อให้เกิดเรือนกระจกเป็นจำนวนมากนะครับ ลดการใช้พลาสติกด้วยการหันมาใช้ขวดและถุงที่นำ มากลับมาใช้ใหม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ หลายๆคนใช้ถุงผ้า แล้วก็ใช้ขวดน้ำแก้วน้ำที่พกไปเอง ลดการใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับ หรือบางท่านอาจจะซื้อสินค้า ที่มีตราสัญลักษณ์หรือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมรักสิ่งแวดล้อมหรือย่อยสลายง่ายก็ได้นะครับ มีการรีไซเคิลกระดาษนะครับ หันมาใช้บริการ เรียกว่าใช้กระดาษทั้งสองหน้า และก็ข้อสำคัญก็คือการไม่รับใบเสร็จก็ได้ หรือการรับใบเสร็จผ่านทางอีเมล เพื่อช่วยลดปัญหาการขนส่งทางไปรษณีย์รวมทั้งลดปัญหาเรื่องกระดาษด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นการสนับสนุนองค์กรหรือหน่วยงานที่มีภารกิจในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยอาจจะร่วมกิจกรรมหรือก็บริจาคเงินก็น่าสนใจนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ได้ร่วมรณรงค์มาเป็นเวลานานนะครับ ก็ค่อยๆส่งผลดีต่อโลกใบนี้ ถ้าทุกคนประชากรในทุกประเทศรณรงค์ร่วมมือกันแบบนี้นะครับ ก็จะรักษาสภาวะสมดุลของสิ่งแวดล้อมในโลกใบนี้ไว้ ให้อยู่กับมนุษย์ตลอดไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าธรรมชาติเป็นพิษ น้ำไม่ดีอากาศเป็นพิษ มลภาวะอื่นๆทางเสียงรวมถึงสารพิษที่ตกค้างอยู่ในน้ำ ก็จะมีผลต่อการอุปโภคบริโภคนะครับ ดังนั้นคุณผู้ฟังครับหน้าที่ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนประชากรในโลกใบนี้นะครับ ผมเองในฐานะที่ก็สอนวิชา Green U นะครับ ก็ได้ชี้แจงส่งเสริมและสร้างกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ให้นักศึกษาได้คิดฝึกปฏิบัติ ทดลองหาแนวทางในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งผลงานการรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์คลิปที่เผยแพร่ผ่านสื่อ ก็สร้างความตระหนักรู้และก็รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงเชิญชวนให้ทุกคนหันมาใส่ใจและลงมือปฏิบัติเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง เพื่อสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่เหมือนเดิมครับ